รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นางสาวเอมอร วัฒนสุชาติ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงวัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 โรงเรียนบ้านดงวัฒนา ตั้งอยู่บ้านดงวัฒนา หมู่ 8 ตำบลนาคำ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่ 300 ตารางวา มีเขตบริการ 1 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านดงวัฒนา ตำบลนาคำ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนบ้านดงวัฒนา จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดให้ประชากรในวัยเรียน อายุ 7-16 ปี ได้เข้าเรียนในสถานศึกษา จนจบหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับทุกคน ปัจจุบัน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 99 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน ดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 3 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน คำขวัญของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา สีประจำโรงเรียน สีชมพู สีฟ้า รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยริเริ่ม พัฒนา สร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการนำความรู้ นวัตกรรม ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา
องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผลงานดีเด่นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์ในระดับดี โครงการโรงเรียนปลอดขยะ ได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ระดับ A ได้รางวัลการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัย ระดับดีมาก รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดนวัตกรรมการบริหารการจัดการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับเกียรติบัตรผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โรงเรียนปลอดภัย ผลงานของครูและนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมการแข่งขันซูโดกุ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเซปักตะกร้อชายระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเซปักตะกร้อชายระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาในด้านความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ขององค์กร สังคม และสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ มีนักเรียนจำนวน 35 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน จากการเข้าไปบริหารงานโดยขอความร่วมมือจากชุมชนบ้านคำสง่าในการพัฒนาโรงเรียนและร่วมกิจกรรมภายในโรงเรียน ได้รับความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมทุกๆกิจกรรม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยคณะครูทุกคนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์มีการอบรม การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตามนโยบายเด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2565 ระดับ A นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดหญิง ระดับประถมศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3